100ความคิดที่มีก็ไม่เท่ากับการคิดดีคิดให้ได้นะคะ ต่อให้คุณมีความคิดมากมาย ในตลอดทั้งวัน มนุษย์เราเนี่ยมีความสามารถที่จะคิดได้วันหนึ่ง 30,000 ถึง 60,000 เรื่องต่อวันเลยนะคะ เยอะมากๆ เรามีความคิดที่เยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้าความคิดนั้นมันเป็นความคิดที่ทำให้เรา รู้สึกไม่ดี เป็นความคิดที่ทำให้เราเกิดทุกข์ เป็นความคิดที่ทำให้เราอาจจะสร้างความทุกข์กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น นั่นมันย่อมเป็นความคิดที่ไม่ work ถูกไหมคะ และเป็นความคิดที่นำพาเราสู่หายนะทางความคิดด้วย ดังนั้นร้อยความคิดก็ขอให้เป็นร้อยความคิดที่ดี มันจะทำให้คุณฟื้นฟูจิตใจ มันทำให้คุณฟื้นฟูพลังงาน มันทำให้คุณมีขวัญและกำลังใจ มันทำให้คุณ เขาเรียกว่ามีมูลค่าต่อชีวิตคุณและมูลค่าต่อชีวิตของผู้อื่น ดังนั้นเลือกจะคิดทั้งทีคิดให้ดีแล้วก็คิดให้ถูกนะคะครูซันไรส์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน ถ้าวันนี้คุณกำลังอยากจะฟื้นฟูพลังของความคิดของคุณ พลังของจิตใจของคุณ พลังของการคิดดีคิดบวกของคุณ คุณสามารถขอคลิปฟรีนะคะ ชื่อว่าคอร์สโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งภายใน 21 วันเนาะ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะ ขอฟรีได้ที่ไลน์แอดครูซันไรส์ร่วมเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมาสร้างสังคมด้านดีด้วยกันกับครูซันไรส์สวัสดีค่ะ